สวัสดีครับ นายพลดูเลยครับ สวัสดีครับ นายพลดูเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆ ที่ยังรักและเหนียวแน่นอยู่กับ YouTube นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ ตั้งแต่ต้นปี 2023 แล้ว แพลตฟอร์ม อื่นๆ ที่สร้างรายได้ให้กับโลกโซเชียลนะครับ ก็เกิดขึ้นมา เพื่อแข่งขันเป็นโซเชียลธุรกิจ มากมายนะครับ บางท่านก็ หนีไปอยู่แพลตฟอร์มอื่น ห่างหายเงียบไปก็มีนะครับ ก็กราบขอบพระคุณ ทุกท่าน ทุกกำลังใจ ที่เข้ามาติดตามช่อง นายพลดูเลย แล้วก็ช่องสรรหามาให้ดูนายพล มีอยู่2ช่องนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ ท่านใดคิดว่า ทำ YouTube แล้วไม่ได้ตังค์นะครับ ก็ มาติชมหรือว่ามาถามนายพลด้วยก็ได้นะครับว่าได้ตังค์หรือเปล่านะครับ ก็ ดีใจกับเพื่อนๆหลายคน เพื่อนๆยูทูบเบอร์ ที่ประสบความสำเร็จในการทำช่อง YouTube หลายๆท่านก็ประสบความสำเร็จ บางท่านก็มีหลายช่องนะครับ บางท่านก็เงียบไปห่างหายไป นะครับ ก็กราบขอบพระคุณก็ยัง เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้นายพลก็จะมาเล่าเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของ YouTube ที่จะเกิดขึ้น อีกไม่นานก็คือเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้วันที่ 14 กันยายนนะหรือแป๊บเดียวก็ จะสิ้นปีอีกแล้วนะครับ ทุกท่านก็คงจะได้รับอีเมลจาก YouTube ได้รับหรือเปล่านะครับ จากทาง YouTube ว่าภายในปีนี้เขาบอกเขาจะปรับปรุงนะครับ การควบคุมโฆษณานะครับ นายพลเคยทำมาแล้วคลิปหนึ่งนะครับ ทีนี้จะลงรายละเอียด อาจจะ <coughs> ยาวหน่อยนะครับ ก็จะเอา <coughs> อีเมลที่ได้รับนี่แหละมาเล่าสู่กันฟัง มาอ่านให้เพื่อนๆ YouTube ฟังแล้วก็ เติมรายละเอียดเข้าไปนะครับ เพราะว่าภาษาเขียน ภาษา YouTube บางทีฟังแล้วอ่านแล้วบางทีก็ไม่เข้าใจถ่องแท้มากนักนะครับนายพลก็จะมาขยายความนิดหน่อยนะครับผม YouTube Studio นะครับ เขาก็จะ เปลี่ยนแปลง หน้าตาฟีเจอร์อะไรต่างๆ มากมายนะครับYouTube Studio เพื่อนำแนวทางปฏิบัติแนะนำ มาปรับใช้ในวงกว้างขึ้นเพื่อเพิ่มรายได้แก่ครีเอเตอร์ ภาษา YouTube เขาเรียก creator ก็คือพวกเรานี่แหละยูทูบเบอร์นี่แหละครับ ลดความ ซับซ้อน ในการควบคุมโฆษณาสำหรับโฆษณาตอนต้นนะครับ โฆษณาตอนต้นก็คือเปิดคลิปมาปุ๊บเจอโฆษณาเลยเนาะแล้วก็โฆษณาตอนกลาง แล้วก็โฆษณาตอนท้ายนะครับ YouTube ก็จะมีอยู่3ที่ถ้าเกิดคลิปท่านมีความยาวตั้งแต่8นาทีขึ้นไปเนาะเขาก็จะวางโฆษณาให้นะครับผม3ที่ประมาณนั้นนะครับ ก็ นะครับ และโฆษณาแบบข้ามไม่ได้มันก็จะมีโฆษณาข้ามได้ข้ามไม่ได้ นะครับ ตอนท้ายตอนกลางในคลิปยาวเนาะตอนต้นตอนกลางตอนท้ายในคลิปยาว8นาทีขึ้นไปเดือนหน้านะเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป เราจะช่วยครีเอเตอร์ YouTube เขาบอกนะเราจะช่วยครีเอเตอร์เพิ่มรายได้ให้มากที่สุด ด้วยการไม่ต้องคาดเดาว่า ควรจะใช้ รูปแบบโฆษณาโดยการควบคุม โฆษณาเดี่ยวๆ ออกสำหรับโฆษณาตอนต้นโฆษณาตอนท้ายโฆษณา ข้ามไม่ได้และโฆษณาแบบ ข้ามได้นะครับ ในวิดีโอที่อัปโหลดใหม่หมายถึงว่า วิดีโอเก่าที่เราสร้างมาจนถึงเดือนกันยาตอนเนี้ย แล้วก็ตุลาเนี่ยนะครับก็ยังมีโฆษณาปกตินะครับแต่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนี่ โฆษณาตอนต้นนี่พอเปิดคลิปมานี่อาจจะไม่เจอแต่ คลิปอาจจะเล่นไป1 2 3 นาทีก็จะไปเจอโฆษณาอะไรประมาณนั้น ไม่ใช่ตอนกลางนะมันก็แบบเขาจะเลื่อนไปเพื่อสร้างความ ชอบความ พอใจของผู้ชม ที่เป็น FC ในช่องเราเนี่ยเข้ามาดูปุ๊บ ไม่ใช่ว่าเปิดปุ๊บแล้วมาเจอโฆษณาก็ทำให้คนดูนี่ ไม่ค่อย ปลื้มไม่พอใจไม่ใช่ไม่พอใจไม่ปลื้มก็คือไม่อยากให้ จะทำให้ผู้ชมนี่ไม่อยากกด ดูคลิปเราต่อไปเพราะว่า เจอเปิดปุ๊บเจอโฆษณาเลยอะไรอย่างเงี้ย YouTube เขาก็จะเปลี่ยน ให้มันเนียนกว่านี้อีกนะครับให้มันดีกว่านี้นะครับ เมื่อเปิดใช้งานเมื่อ ในวิดีโอที่อัปโหลดใหม่ต่อจากนี้ไปนะครับเมื่อครีเอเตอร์เปิดใช้งานโฆษณา ผู้ชมอาจจะเห็นโฆษณาในรูปแบบใดก็ตามนะครับ ได้ก็ได้ตามความเหมาะสมนะครับผมทั้งนี้ YouTube ก็ยังจะใช้ปัจจัยหลายอย่างเช่น ที่เคยมีที่เคยใช้อยู่นะครับในปัจจุบันนะครับ เพื่อกำหนดว่าผู้ชมควรจะเห็นโฆษณาประเภทใด จึงจะเหมาะสม เพื่อเพิ่ม นะ ช่วยเพิ่มผลกำไรสูงสุดให้กับ YouTube ยูทูบเบอร์พวกเราเนี่ยนะครับและมอบประสบการณ์ในการรับชมแก่ผู้ใช้หมายถึงว่าผู้ชมทั่วไปนะ แล้วก็ ปัจจัยเหล่านี้ รวมถึงระยะเวลาที่ผู้ชมจะเห็นโฆษณาและจำนวนครั้งโฆษณา ที่จะขัดจังหวะวิดีโอที่กำลังดูอยู่นะครับ YouTube เขาก็จะเปลี่ยนให้มัน ดูดีขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้ผู้คนแบบ เบื่อนะครับเปิดปุ๊บเจอโคปั๊บเงี้ยเขาก็เบื่อดูไม่อยากจะกดดูต่อนะอะไรอย่างนี้เนาะ YouTube ก็จะเปลี่ยนนะครับอย่างไรก็ดีนะครับการเปลี่ยนแปลงนี้ จะมีผลกับรายการที่อัปโหลดใหม่เท่านั้นหมายถึงว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับผมเท่านั้นนะครับวิดีโอทั้งหมดที่อัปโหลดก่อนหน้านี้จะยังใช้รูปแบบโฆษณาแบบเดิม ยกเว้นแต่ว่าจะมีการแก้ไขการตั้งค่าการสร้างรายได้ของวิดีโอนั้น ในอนาคตนะครับในอนาคตก็อาจจะเปลี่ยนอีกนะครับ สำหรับตำแหน่งโฆษณาตอนกลาง ยูทูบเบอร์พวกเรานะครับครีเอเตอร์ก็ยังคงได้รับสิทธิ์เต็ม ในการควบคุมว่าจะเปิดหรือปิดโฆษณารูปแบบนี้อย่างไรเหมือนเดิม หมายถึงว่าคลิปยาว8นาทีนี่ เราสามารถไปกำหนด ให้โฆษณาวางให้ YouTube นี่วางโฆษณาตอนกลางได้โดยเข้าไปที่ YouTube Studio หลังบ้านใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเพิ่มโฆษณาตอนกลางสำหรับคลิปยาว8นาทีขึ้นไปใช่ไหมครับ บางท่านก็เคยตั้งนะครับ บางท่านก็ตั้งถี่เกินไปนะครับ <coughs> แต่นายพล สำหรับประสบการณ์นายพลนะนายพลแนะนำว่าเราไม่ต้องไปตั้ง นะครับเราให้อัตโนมัติดีกว่าให้ YouTube เขาตั้งนะครับมาฟังต่อนะครับ <coughs> เหตุผลในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เราขอแนะนำให้ใช้โฆษณาตอนต้น โฆษณาตอนท้ายโฆษณาแบบข้ามได้และโฆษณาแบบข้ามไม่ได้ ตามแนวทางปฏิบัติที่แนะนำนะครับ YouTube เขาว่างั้นนะครับซึ่งขณะนี้เรากำลังนำมาปรับใช้กับครีเอเตอร์ทุกคน เพื่อช่วยเพิ่มรายได้ให้สูงสุดให้แก่ครีเอเตอร์นะครับครีเอเตอร์ในที่นี้ก็คือพวกเรานะครับคนทำช่องเนาะเราคาดว่าครีเอเตอร์ส่วนใหญ่จะไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง เพราะ น่าจะเปิดใช้โฆษณาหลายรูปแบบเป็นค่าเริ่มต้นอยู่แล้วปีที่แล้วมีวิดีโอมากกว่า 90% ที่เปิดใช้โฆษณาตอนต้น โฆษณาตอนท้ายโฆษณาแบบข้ามได้โฆษณาแบบข้ามไม่ได้นะครับ ในวิดีโอแบบยาวเฉพาะวิดีโอยาวนะ ที่เปิดจะใช้การสร้างรายได้ในขณะที่เผยแพร่นะครับ <coughs> บางท่านก็ไปตั้งหลังบ้านเนี่ยนายพลไม่เคยตั้งนะครับ เวลาเราอัปโหลดคลิปหน้าบ้านนี่จุดสตูดิโอหน้าบ้าน นะครับ เราก็จะไปตั้งค่าความเป็นส่วนตัวให้เป็นสาธารณะเปิดโฆษณาใช่ไหมครับ ตั้งเวลา premiere อะไรก็แล้วแต่หรือจะไปเพิ่ม tag เราก็ไปที่สตูดิโอหน้าบ้านนะครับแล้วแต่บางท่านถนัด นั่นแหละครับพอเราเปิดปุ่มโฆษณาปุ๊บมันก็จะมีอยู่4หรือ5ข้อเนี่ย ปกติ ระบบมันจะติ๊กให้หมดเลย โฆษณาข้ามได้โฆษณาข้ามไม่ได้โฆษณาตอนกลาง อะไรอย่างเงี้ยYouTube ก็จะติ๊กให้หมดนะครับแต่มันจะมีบางคลิปที่ยาวๆอ่ะ ให้เราไปเพิ่มโฆษณาตอนกลางหลังบ้านได้นะครับ แต่ส่วนมากนายพลจะไปเพิ่มนะครับปล่อยเขาเพิ่ม อัตโนมัตินะครับผม นะครับโฆษณาแบบข้ามไม่ได้ในการทดสอบช่วงแรกของปีที่ผ่านมาก็คือปีนี้แหละครับYouTube เขาบอกว่าสังเกตเห็นว่าครีเอเตอร์ที่เปิดโฆษณาแบบข้ามไม่ได้ เพิ่มจากรูปแบบโฆษณาอื่นสามารถสร้างรายได้จากโฆษณา YouTube มากขึ้นกว่า 5% นะครับ โดยเฉลี่ยระยะเวลาในการรับชมน้อยลงเพียง 1% เท่านั้น ครับหมายถึงว่าถ้าเราไปตั้งเพิ่มตอนกลาง การดูของผู้ชมก็ลดลงเพียงเล็กน้อยไม่ได้มีผลกระทบมากนักนะครับผมความหมายของ YouTube นะครับที่ไปลงโฆษณาแบบ ข้ามไม่ได้นะครับผม โฆษณาตอนต้น ในช่วงการทดสอบเมื่อปีนี้ปี 2003 เนี่ยก็สังเกตเห็นว่าครีเอเตอร์เปิดใช้โฆษณาตอนต้นเพิ่มจากรูปแบบโฆษณาอื่นสามารถสร้างรายได้ จากโฆษณา YouTube มากขึ้นกว่า 15% คนก็ยังดูเหมือนเดิมนะครับโดยเฉลี่ยนะครับ และเวลาในการรับชม น้อยลงเพียง 5% นะครับคือไม่ค่อยมีผลกระทบมากนักนะครับเมื่อเทียบกับครีเอเตอร์ที่ไม่ได้เปิดใช้ โฆษณาตอนต้นนะครับ เขาเปรียบเทียบว่าคนที่ตั้งกับคนไม่ได้ตั้งค่า มันลดลงนิดเพียงเล็กน้อยนะครับ จากนายพลก็ ไม่ค่อยได้ตั้งนะครับตั้งอัตโนมัตินะครับผม นะครับ ต่อไปนะครับนอกเหนือจากนี้มีอย่างอื่นเปลี่ยนแปลงอีกนะครับเดือนพฤศจิกายนนะ อีกด้วยไหม YouTube เขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับผมปัจจุบันโฆษณาตอนกลางได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์การรับชม สตรีมแบบสด วิดีโอแบบยาวนะครับ ในอนาคตอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเราก็จะให้ครีเอเตอร์สามารถควบคุมวิดีโอโฆษณาตอนกลางได้เพื่อช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้สูงขึ้นนะครับสูงขึ้นไปอีกนะครับ นี่ครับก็ YouTube ก็กำลังเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับผม การควบคุมใหม่สำหรับโฆษณาตอนกลางในสตรีมแบบสดก็ได้ ครับผมขอบคุณครับท่านที่มารับชมพอดี ความจำในเครื่อง มันเหลือน้อยเนาะนะครับต่อไปนะครับ การควบคุมใหม่สำหรับโฆษณาตอนกลางในสตรีมแบบสดนะครับ ยูทูบเบอร์สามารถเลือกให้ YouTube ช่วยปรับ โฆษณาตอนกลางให้ดีที่สุดหรือเลือกใช้ด้วยตัวเองนะครับ ใน ให้โฆษณาตอนกลางนะครับปรากฏในช่วงเวลาที่กำหนดขณะที่ stream แบบสดนะครับ เพื่อช่วยให้ได้รับรายได้มากขึ้น ระหว่างการ stream แบบสดนะครับ creator จะเห็นเวลาถอยหลังนับเวลาถอยหลัง60วินาที ก่อนโฆษณาจะปรากฏนะครับอีกหน่อยนี่ท่านที่ premiere หรือไลฟ์สดก็จะสามารถตั้งโฆษณาตอนกลางอยู่ตอนกลางในขณะที่ไลฟ์สดอยู่ได้นะครับต้องรอดูต่อไปนะครับรอดู ฟีเจอร์นี้ต่อไปนะครับ ห้องควบคุมนะครับ ห้องควบคุมการแพร่ภาพสดนะครับ พร้อมด้วยเลือก ในการข้ามโฆษณา เร็วๆนี้นะครับเขาก็จะปรับเปลี่ยนอีกนะครับเราก็จะเปิดปุ่มเลื่อนโฆษณาได้นะครับ ซึ่งเป็นปุ่มใหม่ที่จะใช้เพื่อเลื่อนไม่ให้โฆษณาตอนกลางและโฆษณาตอน display แบบไลฟ์สดนะครับแบบสดปรากฏเป็นเวลา10นาทีหากโฆษณาถูกข้าม หรือเลื่อนออกไป creator สามารถ ใช้ปุ่มแทรกโฆษณาได้นะครับนะครับผมก็คอยดูต่อไปนะครับ เวลาเราไลฟ์สดก็จะแทรกโฆษณาได้นะครับเขาจะมีปุ่มให้เราแทรกนะครับผมคอยดู ตอนต่อไป ถ้าเกิด YouTube เขาทำปุ่มนี้ขึ้นมานายพลก็จะลอง stream สดหรือไลฟ์สดดูนะครับลองใช้เครื่องมือฟีเจอร์ใหม่ของ YouTube นะครับผม การเพิ่มประสิทธิภาพช่วงพักโฆษณาตอนกลางในวิดีโอแบบยาววิดีโอแบบยาวคือ8นาทีขึ้นไปนะครับ เรากำลังจะมีตัวเลือกเพิ่มเติมสำหรับเลือกช่วงพักโฆษณาตอนกลาง เพื่อช่วยให้ครีเอเตอร์ปรับความถี่ และ รายได้ที่ได้รับจากโฆษณาตอนกลางนะจะมีขึ้นมาใหม่อีกนะครับผม อย่างมีประสิทธิภาพในวิดีโอแบบยาวได้มากขึ้นอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี่นะครับเขาจะเปลี่ยนอีกนะครับคอยดูฟีเจอร์นี้นะครับครีเอเตอร์จะมีตัวเลือกในการ อนุญาตให้ระบบ ใช้ทั้ง โฆษณาช่วงพัก นะครับที่ยูทูบเบอร์แนะนำและตามที่ครีเอเตอร์กำหนดด้วยตัวเองได้ด้วยนะครับ เมื่อไม่จำเป็นต้องแสดงโฆษณาในทุกช่วงพักอีกต่อไประบบเรา ของเรา จึงมีตัวเลือกมากขึ้นในการเลือกเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการแสดงโฆษณาต่อผู้ชม เพื่อให้ ทั้งครีเอเตอร์และผู้ชมได้รับประโยชน์สูงสุดครีเอเตอร์คือยูทูบเบอร์เรานี่แหละ คนชมก็จะไม่แบบ สะดุด หยุดอยู่นะครับ เจ้าของช่องก็ได้ รายได้มากขึ้น YouTube ก็จะเพิ่มปุ่มนี้ขึ้นนะครับผม ครับผมมาต่อแล้วครับมีหมายเหตุด้วยนะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับหากคุณใช้การส่งเนื้อหาหรือ API อันนี้นายพลยังไม่รู้จักเนาะสำหรับ Content ID การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในการตั้งค่าสร้างรายได้ในวิดีโอก่อนหน้านี้จะเป็นการอัปเดต การตั้งค่าให้เป็นปัจจุบันซึ่งเปิดใช้โฆษณาตอนต้นโฆษณาตอนท้ายโฆษณาแบบข้ามได้ แบบข้ามไม่ได้ได้ทั้งหมดนะครับหมายถึงว่าต่อไปเราก็จะเปิดได้นะครับเปิดเองได้นะครับ ดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับในศูนย์ช่วยเหลือมันก็จะเยอะนะครับมันจะ มีรายละเอียดเยอะมากนะครับรายละเอียด นายพลก็จะเอามาเล่าให้ฟัง ในคลิปต่อๆไปนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ มันจะมีตารางนะเขาจะมีตารางให้เราถ้าท่านได้รับอีเมลท่านลองไปดูก็ได้มันจะมีตารางว่าโฆษณาแบบข้ามไม่ได้ อยู่ประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เนาะเขาจะมีนายพลก็เอามาเล่าให้ฟังสัก ตัวอย่างก็ได้ครับพอดีเสียงดังนะครับลูกหลานข้างบ้านเนาะ โฆษณาวิดีโอแบบข้ามไม่ได้ แบบข้ามได้นะครับเขาก็จะมีคำอธิบายโฆษณาวิดีโอแบบข้ามไม่ได้จะเปิดให้ผู้ชม ข้ามโฆษณา ได้หลังจากผ่านไป5วินาทีนะครับ วิดีโอเราเปิดขึ้นมาปุ๊บมันจะมีโฆษณาขึ้นแบบข้ามได้มันก็จะมีไอคอนด้านขวามือ ขึ้นมา ประมาณ5วินาทีมันก็จะขึ้นไอคอนว่าข้ามได้ คนก็สามารถกดข้ามได้ YouTube เราอ่ะ creator ก็หมายถึงเราก็ยังได้รับรายได้อยู่นะครับแต่ได้เท่าไหร่เขาก็ไม่ได้บอกนะครับ เขาก็จะมีตัวอย่างมีตารางให้เราดูนะครับอีกสักอันก็ได้เนาะโฆษณาวิดีโอแบบข้ามไม่ได้ ผู้ชมต้องดูโฆษณาวิดีโอแบบข้ามไม่ได้ ก่อนที่จะดูวิดีโอนะครับแบบข้ามไม่ได้นี่ หมายถึงว่าพอก่อนจะดูวิดีโอมันขึ้นมาก่อนเลยโฆษณามันจะข้ามไม่ได้มันก็ตึ้งตึ้งตึ้งมันก็จะมีไอคอนให้เรากดข้าม นะครับ เล่นในวิดีโอความยาว15หรือ20วินาทีนะครับความยาวแบบโยแบบข้ามไม่ได้เนาะนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับมาตรฐานของแต่ละภูมิประเทศนะเพราะโฆษณาแต่ละตัวไม่เหมือนกันครับ ครับคลิปนี้นายพลก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะมีเสียงแซวๆเยอะนะครับ ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามหรือว่ามีคำติชม ก็อย่าลืมติชม นะครับคอมเมนต์มาฝากนายพลดูเลยนะครับก็ขอฝากอีกช่องหนึ่งของนายพลดูเลยก็คือสรรหามาให้ดูนายพลนะครับมีอยู่2ช่องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ